สวัสดีเพื่อนๆนี่ก็ ไอ้เล่ ไม้ด่างที่ว่าได้เก็บ จากสวนนะครับ ก็มีอะไรมั่งก็เดี๋ยวพาไปเล่นะครับมีหลายสิ่งนะครับ ก็นี่ใบ พืชคลุมนะครับพืชคลุมดิน กระดังอาบก็คือผมเอามาทดลองกับบอนกระดาษดำนะครับ ลองเล่ว่ามันจะด่างไหมบอนกระดาษดำ ก็อันนี้คือการทดลองก็ ไม่ใช่ให้นะครับเพราะว่าต้นกระดาษดำมันก็มีอยู่หลายต้นที่ของเพื่อนๆ ก็นี้เอามาทดลอง ก็นี้ก็ให้ได้ตอนนี้ก็คือตอน เข็มป่าครับเข็มป่าด่าง ซึ่งก็ บางทีก็เรียกว่าต้นกระดูกกบนะครับ ก็ตอนนี้ยังกบอยู่ก็คือ รู้สึกว่าจะเป็นต้นจิกนะครับ ไม่ได้ด่างนะครับใบที่9แบบนี้แต่ว่าผมเป็นสี9ต้นเตียงก็คือสร้างมันช่วยดีก็เอามา ก็ตอนนี้ก็ ด่างสีทองนะครับใบเดียว ด่างใบเดียวก็เอามา เลี้ยงไว้ก่อนเอามารุ่นนะครับรุ่นใบไม้ ก็เดี๋ยวไปได้ข้างนอกนะครับ ก็ตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะด่างอินโอนนะครับ น่าจะด่างอินโอน ผมมีรถไล่ขึ้นมาแล้ว ก็กล้วยตอนนี้ก็แปลกๆนะครับก็ มันมีใบเล็กๆก็ใบไม่ใหญ่นะครับใบ ฝ่ามือผมก็คือ ใบไม่ใหญ่ ก็ ยังตรงกลางก็เห็นอย่างใบเล็กขึ้นมา ก็น่ารุ่นนะครับรุ่นว่าเพื่อจะด่าง สีเหลือง แต่ถึงว่าไม่ด่างก็เลี้ยงอะไรตอนนี้เพราะว่ามันก็สวยอยู่แล้ว ก็นี่ตระกูล ฉันนะครับจันป่า ตระกูลเสน่ห์จัน อันนี้เอามารุ่นเพื่อว่ามันเป็นเพือกเป็นด่างนะครับ เป็นน่องเล็กๆก็โน่นนี้ก็ ต้องใบกลาง ก็เป็นตรงกลางออกมาที่9ก็เอามารุ่นนะครับ มีมากนะครับตามต้นยาง ก็นี่ตระกูลกลานะครับต้นกลุ่ม ก็นี้ก็พืชคลุมดินอีกชนิดหนึ่งนะครับพืชคลุมดินอีกชนิดหนึ่งก็ช่วยหมักตัวนี้ผมจบแต่ว่า เดี๋ยวผมจะออกแบบ ไอ้รั้วนี้ไหมนะครับ ไอ้เท่ากลางนี้ไม่ทำกับ PVC จะให้มันทนนะครับ ก็นี่กระดังมีคลิปตอนไปเจอนะครับก็ แตกไม่มาไล่ตนนะครับ มีเมล็ดแตกมาหนึ่งเมล็ดนะครับก็มีนอ ก็นอนี้ก็ประมาณ อาใบนะครับก็จุดนี้ก็อาใบ ก็แสดงว่าโนก็มันเป็นอาใบบางทีมากกว่าอาใบนะครับ ก็นอเด็กนี้ก็ เราคิดว่ามากกว่าใบเหมือนกันนะครับแต่ต้องใช้เวลาตัวนี้ใช้เวลาสักพักนะครับ ก็นี้ก็เปิดคลุม ก็ช่วยมากนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมมุนให้เลย ก็เพื่อนๆ พบเต้าส่วนก็เก็บมา เลี้ยงได้นะครับตัวนี้เราออกแบบเศร้าได้มันดีก็คือ ก็ช่วยนะครับนี่ก็ต้นเข็มป่านะครับเข็มป่าก็คือกระดกกบ กระดกกบก็คือ ใบไม้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับใบไม้ขึ้นมาแล้ว แต่ก็ยังอบตุ้งอยู่เลยนะครับชุดมันยาวอบกวดนะครับ ก็นี่ก็พืชกลุ่มอีกชนิดนะครับแต่ว่าอยู่ในตุ้ง แกผมไม่ได้แกไปก่อนเลยไม่เห็นนะครับไม่ก็เดี๋ยวไปเลยที่ข้างหลังครับ นี่ก็กวักมรกตนะครับกวักมรกตป่านะครับ กระด้างตัวนี้อยากมากนะครับ ก็ นี่ก็เอามารุ่น นี่ก็บอนโอรานะครับบอนโอรา ก็ไม่ได้ดังก้นนกนะครับตอนนี้ดังเรื่อง ก็นี้ตระกูลตัวนี้ฉันนะครับการแดงถ้วยหมักนะครับ ก็ปลูกในกระตั้งเก็บกักน้ำก็คือผมสอนออนไลน์นะครับเปิดเข้ามาเลยวิดีโอการผลิตอยู่ใน playlist นะครับ การแดงนี้ช่วยหมัก ก็เดี๋ยวไปเลยอีกจุดนึง นี่ก็มะมุดด่างนะครับกระดังมิ้นหนึ่งใบ ก็ ด่างสีเขียว ข้าวก็คือเส้ใบก็มีใบไม้กำลังจะขึ้นนะครับ ก็นี่ก็กล้วยป่ามารุ่น ก็กล้วยป่านี่ถึงว่าไม่ดังมันเปื้อก็ ในสายตาผมก็เลยสวยแล้วนะครับแต่ว่าใบมันก็มีความพิเศษ ก็คือ ถือว่าสวยนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เล่กวักมรกตนะครับ เล่จงอางนะครับ จงอางใบนี้ใบเล็กนะครับใบเล็ก แต่สวยมากมันก็พิเศษ อันนี้ก็ใบใหญ่แต่ต้นเดียวกันนะครับแต่ใบไม่เหมือนกัน อันนี้ได้ปลาเอกนะครับปลาเอกก็คือ อันนี้ก็ ค้างคาว ข้าวนะครับ ก็นี่ใบไม้ก็คือ เริ่มจะด่างเลยนะครับ ซึ่งก็ใบนู้นก็เริ่มจะด่าง ซึ่งใบติดแตกไม่ตรงกลางก็เลยเห็นด่างแล้วนะครับค้างคาวข้าว ก็เริ่มจะเป็นดอกมาซ่องจอนะครับ ก็ นี่ก็กระคลานะครับกระคลาดัง ก็นี่ก็กล้วยป่านะครับ กล้วยป่าก็คือ มีรุ่นด่างเหลืองนะครับก็เอ็นลวดลายแล้วเดี๋ยวก็ให้รายละเอียดอีกทีนะครับ คือถ้าว่าสมมติว่าคลิปนี้ก็ ถ้าว่าหยุดไปเป็นเปลือยก็คือถือว่าความจำเต็มนะครับ ก็เดี๋ยวไปเลยจุดนะครับ ตอนนี้ก็จำชื่อไม่ได้ครับจำชื่อไม่ได้ว่าชื่อได้แล้ว รู้สึกว่ากำแพง7ชั้นหรือว่าเล็กกว่าก้อยผมจำไม่ได้นะครับเปิ่นๆถ้าเปิ่นๆรู้ก็ช่วยบอกผมทีนะครับผมลืมแล้ว ก็อยู่ในสวนยางก็มีมากนะครับจุดนี้ก็คือเอ็นช่วยดีก็คือผมเอามา ก็มันมีความช่วยอยู่ในตัวครับไม้ด่าง นี่ก็เสน่ห์จันทร์นะครับก็อันนี้สำหรับไส้รุ่นนะครับ เพื่อมันจะมีด่าง ก็เอามารุ่นก็ไม่ใช่ไอ้นะครับ ในเรื่องของกระตั้งนี้ก็เปิดเข้ามาเลยเพิ่มเติมนะครับ กระตั้งอำนวยความสะดวกมี ระบบปิดเปิดน้ำนะครับป้องกันมดแมลง คือมันจะไม่เปลืองน้ำตอนฤดูแล้งนะครับ นี่บอน เสน่ห์จันทร์ สกุลเสน่ห์จันทร์นะครับก็นี่ก็ด่างใบเดียวนะครับ ก็มีตอนที่9อยู่ตอนนึงข้างหลัง มีใบที่9ตอนนี้แยกออกมาไม่ได้นะครับมันอยู่แน่น คราวนี้ก็ เอามาลุ้นเหมือนกันนะครับ ก็นี่ก็กล้วยป่านะครับนี่กล้วยป่า ก็นี่ก็บอนกระดาษดำอันนี้ก็ เสน่ห์จันแดง กับสกุลเสน่ห์จันนะครับบอนส้ม ก็สวยดีนะครับการสีแดง นี่ก็การตั้งระบบน้ำสามชั้นนะครับปลูกปักเลี้ยงปลาใจน้ำไม่ปนกันนะครับ ก็มีระบบน้ำสามชั้น ปลูกปักเลี้ยงปลาใจน้ำไม่ปนกันก็คือคุณสมบัติพิเศษกระทั่งนี้20ก็ดีนะครับ ก็ผมสอนออนไลน์100 บาทเอ็นดูได้นะครับก็ให้เปิดเข้ามาเลยผมเติมนะครับ วิธีการใช้งานด้วยเพลย์ลิสต์นะครับ นี่ก็บอนอีกตระกูลตระกูลตะเน่จันเหมือนกันนะครับก็อีกแบบนึงก็ซีซั่นช่วยดี ตอนนี้ได้มา2ตอนก็ย้ายไปตอนนึง ครับผมมาไว้ตอนนึงครับ <coughs> นี่ก็กล้วยป่ามาลุ้นนะครับไม่ได้ดังตอนนี้นะครับไม่ได้ดังก็คือแต่ว่า ปลูกแล้วก็ปลูกเลยนะครับปลูกแล้วก็เลี้ยงด้วยก็ช่วยดีนะครับฟองอากาศ กล้วยป่านี้ไม่มีพิษไม่มีไฟนะครับก็คือ ฟองอากาศก็ลมเย็นดีนะครับ ก็ให้เปิดเข้ามาได้เพิ่มเติมนะครับนะ จองผม ก็ยังมีไอเดียอื่นๆเพราะผลไม้ ทอดออนไลน์ผลิตกระตั้งก็ยังมีไอเดียอื่นๆให้เปิดเข้ามาได้เพิ่มเติมนะครับ เพื่อว่าบางทีการอบผลไม้ได้ก็ เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้นะครับเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้ ก็สำหรับคลิปนี้ตอนนี้นะครับนะ สวัสดีครับ